แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ สส.วรวัจน์ นำทีมบุกให้ความรู้เกษตรกรแพร่ ปั้นผลไม้เป็นแบรนด์พรีเมียมสู่ตลาดโลกค่ะ วันที่ 21 กันยายน 2568 นายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่เขต 3 นำทัพทีมผลไม้คุณภาพ เปิดภารกิจยกระดับผลไม้แพร่สู่ตลาดห้างและตลาดส่งออก จัดอบรมเกษตรกรที่หอประชุมอำเภอลอง และห้องประชุมโรงเรียนจรูญลองวิทยา อำเภอลอง จังหวัดแพร่ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมฟังบรรยายอย่างคับคั่งค่ะ กิจกรรมครั้งนี้เน้นบูรณาการนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์ กิจกรรมครั้งนี้เน้นบูรณาการนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์ ผสาน AI องค์ความรู้ ระบบบริหารจัดการ การตลาดครบวงจร เปลี่ยนบทบาท “เกษตรกรผู้ผลิต” ให้เป็น “ผู้ประกอบการผลไม้ระดับโลก” เพิ่มรายได้มากขึ้นถึง 3 เท่า พร้อมจัดหาล้งประจำจังหวัดเพื่อรวบรวมผลไม้คุณภาพส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ โดยในงานนี้บรรยายหลักโดยรองศาสตราจารย์ ดร.อำไพวรรณ ภราดร์นุวัฒน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพืช ถ่ายทอดเทคนิคการจัดการผลไม้ในแต่ละช่วงการเจริญเติบโต เช่น ระยะไข่ปลาตาปูต้องระวังเพลี้ยไฟ ระยะดอกบานต้องช่วยผสมเกสร ก่อนเก็บเกี่ยวต้องงดน้ำเพื่อลดปัญหาไส้ซึม ทั้งหมดนี้จะถูกพัฒนาเป็นคู่มือปฏิบัติและระบบ AI แจ้งเตือนผ่าน LINE OA ถึงเกษตรกรโดยตรงค่ะ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานร่วมสนับสนุน ได้แก่ นายเสรี ทรงศักดิ์ เลขานุการนายก อบจ.แพร่ นายมานะ จิตฤทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 สาขาแพร่ คุณสุริยา กาลสุข ผู้อำนวยการส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 คุณอรพันธ์ ทองขาว ผู้จัดการ ธ.ก.ส. สาขาลอง เพื่อมาแก้ไขสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการทำการเกษตรให้สะดวกขึ้นค่ะ โดยนายวรวัจน์ย้ำว่า จังหวัดแพร่โดยเฉพาะอำเภอวังชิ้น อำเภอลอง และอำเภอเด่นชัย มีภูมิประเทศและสภาพอากาศเหมาะสมต่อการทำการเกษตร โดยเฉพาะทุเรียน ส้มโอ พุทรา และส้มเขียวหวาน ทุกวันนี้ผลไม้ควรจะทำเงินให้กับเกษตรกรเป็นกอบเป็นกำได้แล้ว ด้วยการดูแลให้ถูกวิธีและเพิ่มสารอาหารให้เพียงพอ และถูกวิธีก็จะทำให้มีคุณภาพที่ดี ทำเป็นผลไม้พรีเมียมอัปเกรด จากราคาหลักสิบต่อกิโลเป็นหลักร้อย พร้อมนำขึ้นห้างได้อย่างดีค่ะ และขณะนี้ได้ประสานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ จัดตั้งล้งประจำจังหวัดที่ประตูศูนย์ล้านนา บ้านตุ๊กตาเดิม เพื่อรวบรวมและส่งออกผลไม้แพร่สู่ตลาดต่างประเทศค่ะ
มีของก็เขาตรวจหมดครับ แต่เขาตรวจแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาเขาซื้อ เขาซื้อที่ไหน โอ้ เขาซื้อคนละราคาเลย เดี๋ยวเราขอตลาด ป่าไม้ที่เขาโอ้ก็อย่างฟัง พื้นที่ของบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ป่า มันมีสองอย่างเลย คือพื้นที่ป่า แล้ว ปีหน้าท่วมอีกแล้ว นายกสายทางหาบอกนายขนาดนั้นเลย ขอช่วยได้ก็ แล้วก็ไปบอกที่ มันจะทำเรื่องมา เอารายชื่อปีแรกทำเรื่อง แล้วเอาไปตั้ง ไปขอตั้ง ขอฮับงบประมาณสนับสนุน ก็ปรากฏปีนี้ได้ เฉพาะดอกไม้นะ จะลงมาแปลงนักที่สุดเลย 600 ตัน 600 ตัน แล้วก็ถึงยารา ยาโรค ยาอย่างพวกลงมา คือกับชุดที่มีรายชื่อส่งไป แล้วผมก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วที่เหลือนู้น ปรากฏว่าการทำรายชื่อเนี่ย หน้าท่วมปีนี้อะ บ่มีใครขอ ขึ้นทะเบียน เดี๋ยววันนี้มีป่าไม้มาพูดให้ฟังว่า จริงๆ แล้วนะครับ อันนี้เป็นอธิบายให้ฟัง เพราะถ้าเขาบอกว่าเข้าใจ เขาบอกว่าลงทะเบียนเนี่ย โดยสิทธิต่างๆ ของเขาจะหายไป ก็ดี ส่งออกก็ดี ต้องมี GAP ต้องมีทะเบียน มันต้องมีหลักเกณฑ์มาขายได้ราคา เดี๋ยวผมเพิ่งดูราคาก่อน เดี๋ยวขายมาตลอด เฉลี่ยเวลาเลยนะครับ เอาอะไรแค่นี้ ขายราคาอยู่ เพราะเขาเข้ามาถึงตลาด เขาบอกเลยเข้าตลาดห้างขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย จะเป็นปีหนึ่งที่เขาหันชัด วันนี้ใครตั้งใจว่าเขาจะเข้ามาจับมือกันร่วมเป็นทีมแก้การกันแล้วก็มาขายกันแบบนี้พ่อ ใครอยากได้แบบนี้ครับ ยกมือ ยกมือ ตบมือหน่อย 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 มาได้เข้าไปเป็นองค์ประชุมเรื่องกับบรรยากาศที่หลาย โอ้ เอาไปวางขายข้างตาก็ได้กิโลตะกอน 200 บาทหรอก ลงมาเหลือ ตกไปเหลือ โอ้ย มันตันที่มันลำๆ ที่มันบอกมันลำสู้มันทำบ่ได้หรอก แต่มันขายอยู่เวียดนาม มันขายกิโล 200 บาท แต่ของเขาบ่มีหนอน ของเขาผ่านโรง ผ่านโรง เขาใส่กล่องงามๆ เพราะฉะนั้นถามว่า ในเมื่อของเขาดีกว่าเขา ลำกว่าเขา แต่ขั้นตอนเขาบอกครบมาได้เนี่ย เขาจะเอามาใหม่ก่อนว่าต่อไปเนี่ย เขาจะรวมเลย แล้วก็เดี๋ยวทาง อบจ. เนี่ย จะเป็นตัวช่วยรวบรวมทั้งหมด ผมไปอะไรประสานงานมาทาง อบต. ว่าช่วยผมรวบรวมในพื้นที่ แล้วก็ส่ง อบจ. มาติดต่อขาย เขาก็จับมือกับนายกอนุวัฒน์เนี่ย เป็นเทปไปเราพบกันตัวนี้นะ แล้วก็จะมีตึงจังหวัด
คือข้อมูลกับหมู่เฮานะครับ เป็นการให้ข้อมูล งบประมาณนะครับ งบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยมีทุกปีครับ รัฐบาลก็ส่งงบมาทุกปี แต่ว่าตรงความต้องการของชาวบ้านก็ต้องฟังเสียงสะท้อนจากกลุ่มขึ้นมานะครับ ของท่านนี่มีหลายกลุ่ม ถึงกลุ่มทุเรียน กลุ่มส้มโอเนี่ย งบประมาณเนี่ย หนังสือจดหมายมาว่าขอกำ ขอช่วยเหลือกำ ก็จะไปถูกช่องครับ กระบวนการก็จะเล่าให้ท่านฟังโดยสรุปว่า ความต้องการท่านนี่ก็ผ่านกลุ่มเนาะ กลุ่มท่านก็มีเกษตรอำเภอดูแลนะครับ เกษตรอำเภอดูแลมาปุ๊บ เกษตรอำเภอก็จะรวบรวมความต้องการท่านเข้าแผน กับนายก อบต. ทั้งหลายเนี่ย ก็จะเอาความต้องการท่านมาเข้าแผน เอาเข้าแผนไว้นะครับ เข้าแผนไว้ก่อน ความต้องการไว้ก่อน ที่ท่านทำโลกเนาะ ทำโลกในเราตรวจโรคตรวจอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นผลักดันงบประมาณลงมา นายก อบต. ทั้งหลายครับ นายกต้องคิดว่าเขาต้องการอะไร ต้องการความช่วยเหลืออย่างก็ฝากมาครับ ฝาก สส. มา ผมจะได้ช่วยขับดันนะครับ แต่ขออย่างเดียวก็ขอให้นายกทุกท่านฝากยื่นโครงการความต้องการของชาวบ้านเอาไว้ในแผนของ อบต. ด้วยนะครับ เพราะหยิบมาจาก หยิบจากแผนของท่านนี่แหละ เพื่อสนับสนุนงบประมาณลงไปครับ
เนี่ยจะได้ ซึ่งคือทีมป่าไม้ ทีมอุทยานเนี่ยไปบอกตอนนี้พร้อม กฎหมายก็เปิดกฎหมายแล้ว เป็นยังไง มันจะมาอธิบายให้พวกเราฟังนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ผมก็จะเชื่อมเปิ้นเลย เปิ้นก็จะลงไปปะของเขาเป็นตี้ เป็นตี้ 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 เพื่อไปดูแผนที่อยู่ตรงไหน แผนผังอยู่ตรงไหน แล้วผมก็ต้องแนะนำให้พวกเราว่า เรื่องตี้ดินต้องทำ จะใดก็แล้วแต่นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์บาทเดียวกฎหมายตี้ดินจะใดก็ต้องผ่าน เพราะเป็นทุกพรรคการเมืองเนี่ย ถึงเพื่อไทยเขาเนี่ย จะใดก็ต้องผ่านกฎหมายตี้ดิน มันอยู่ที่เอาตี้ดินที่เขาครอบครองอยู่ ตี้อยู่อาศัย ตี้ดิน สปก. ตรงนี้ออกไปโฉนดได้ นี่คือสิ่งที่จะใดก็ต้องทำให้ได้ แต่อย่างแรกต้องเอาไปลงทะเบียนเองก่อนนะครับ เรื่องตัวนี้นะครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เนี่ยคือบอกว่ามีโฉนดที่ดินแล้วครับ ตบมือให้ไงที่มันช่วยให้เต็มที่ครับ ตบมือเลย ครับ ขอเชิญท่านผอ.ประธานช่วยอธิบายเลยครับ
ผมมานะ จิตฤทธิ์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรไม้ที่ 3 สาขาแพร่ ต้องขอบพระคุณท่าน สส. วรวัจน์นะครับ วันนี้นะครับ ท่าน สส. วรวัจน์พร้อมคณะนะครับ พร้อมทีมงานของท่านเนี่ย ต้องการให้เราสร้างของดี ผลิตของดีออกมาแล้วจะได้ราคานะครับ ซึ่งมีคำกล่าวอยู่ว่าของดีที่เราจะสร้างเนี่ยนะครับ เกิดมาจากอะไรครับ หนึ่ง พันธุ์ดี สอง ดินดี สาม ดินดี คนดีนะครับ ซึ่งวันนี้คณะของคนดีซึ่งนำโดยท่าน สส. วรวัจน์นะครับ เอาคนดีจากมหาลัยเกษตรนะครับ มีขบวนการที่จะดำเนินการผลิตของดี เรื่องของทุเรียนแม่นยำ เรื่องของส้มโอแม่นยำ เรื่องของส้มเขียวหวานแม่นยำ เรื่องของมันตันเมืองลองแม่นยำนะครับ ทีนี้เรื่องของของดีต่างๆ เหล่านี้มันจะเกิดจากอะไร เกิดจากทุน ทุนอันหนึ่งก็คือเรื่องของที่ดิน หลายครั้งหลายครานะครับ ที่ท่านบอกว่าที่ดินของเราเนี่ยยังผิดกฎหมายอยู่ ไม่สามารถจะได้อะไรรับรอง โดยเฉพาะ EAP นะครับ วันนี้การที่ดินนะครับ รับรองที่ดินที่พี่น้องประชาชนอยู่อาศัยทำกินเนี่ยให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อยู่อาศัยทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จังหวัดแพร่ของเรามีพื้นที่ประมาณ 4,50,000 ไร่ ในจำนวน 4,50,000 ไร่นี้อยู่ในเขตป่าเท่าไหร่ครับ 2 ล้านกว่าไร่ ในเขตป่าคือเขตป่าสงวนแห่งชาติ เขตอุทยาน เขตอนุรักษ์ต่างๆ ในป่าสงวนแห่งชาติ 1 ล้านกว่าไร่นี้นะครับ มีพี่น้องคนแพร่อาศัยอยู่ 440,000 ไร่ ในจำนวน 440,000 ไร่นี้นะครับ ต่อจากนี้ไปจะไม่มีคนแพร่ที่อาศัยอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ 440,000 ไร่อย่างผิดกฎหมายอีกต่อไป ซึ่งจะมีแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ กรมป่าไม้รับรองที่ดินในส่วนนี้ เพื่อจะรับรองสิทธิ์ให้ท่านเนี่ยได้อาศัยอยู่และก็ทำมาหากินในเขตป่าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องของการอยู่อาศัยทำกินในเขตป่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
สอง สาม เฮ้
ขออีกครั้งหนึ่ง
ได้เหรอ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ ห้าเจ้า